สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอย วี ไอ พี นะครับ ประจำวันอังคารที่ สิบสาม ธันวาคมนะครับ ก็เมื่อวานฮานอย วี ไอ พี ออก ศูนย์ ห้า เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับ เมื่อวานนี้ก็ยังถล่มโถที่มีสำหรับฮานอย วี ไอ พี เนี่ยนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน ก็ยังไงวันนี้ลองรับชมรับฟังเบื้องต้นก่อนแล้วกันนะครับ ดูเป็นแนวทางครับ ถ้าถูกใจเลข คิดว่าเลขที่ผมวางสวยตามครับ ถ้าคิดว่าไม่ถูกใจเลย ไม่เก็ตเลย ไม่เดินเลย ดูรับชมรับฟังอย่างเดียวพอครับ นะครับ วันนี้เด่นสุดที่จับได้คือ เจ็ด ครับ วิ่งบนรูดล่าง เจ็ด ครับ เช้านี้อากาศเริ่มเย็นนะครับ ดูแลสุขภาพมันด้วยนะครับ บอกตัวเองด้วยนะครับ ก็งงอยู่นะ งงอยู่เหมือนกันสำหรับเดือนนี้ครับ เดือนนี้นี่จังหวัดเล่นไปสองรอบแล้ว <laughs> ทั้งปีไม่เป็นนะครับ มีมาเป็นเดือนนี้ ศูนย์เจ็ดสองเจ็ด ศูนย์เจ็ดสองเจ็ดแปดเจ็ด หนึ่งหก สามแปด ศูนย์เก้า ครับผม มัดห้าเข้าไปครับ สามตัวนะครับ ห้าศูนย์เจ็ด ห้าสองเจ็ด ห้าแปดเจ็ด ห้าหนึ่งหก ห้าสามแปด แล้วก็ ห้าศูนย์เก้า ครับ อย่างที่ผมบอกไปครับ ถ้าถูกใจตามแล้วกันครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ เดี๋ยวเจอกันอีกทีในหุ้นต่อไปครับ ขอให้มีโชคมีลาภในทุกการลงทุนสำหรับวันนี้ครับ วางแผนการเล่นดีๆครับ